คนน่ารักอย่างหนูมี
ถึงแม้จะบุกไปชนะ เปแอสเช หนึ่งศูนย์ แต่สถานการณ์นั้นทำให้อาร์เนอร์สล็อตต้อง มานั่งโต๊ะทำงานอย่างเป็นทางการ แล้วถ้ามันมีตำราในเรื่องการวางแผนการเล่นฟุตบอล สล็อต เมื่อก่อนใช้ที่คั่นกระดาษอ่านบทนี้เหมาะกับทีมนี้อ่านบทนี้เหมาะกับทีมนี้ แต่หลังจากเจอ เปแอสเช มาสล็อต มึงต้องเปิดอ่านตั้งแต่คำนำสารบัญบทที่หนึ่งบทที่สอง ไปจนจบบทสุดท้าย เพื่อที่จะได้รู้ว่าต้องวางแผนการเล่นยังไงเจอกับ เปแอสเช นัดหน้า แล้วพออ่านจบ ผลกระทบแรกที่ต้องโดนก็คือเซาท์แฮมป์ตัน เออมึงเข้าใจคำว่าตบเด็กไหมเซาท์แฮมป์ตัน มึงเจอกรูแน่วันอาทิตย์ ก็หวังว่าบทวิเคราะห์นี้ สล็อต มึงจะไม่ทำให้กูทำหน้าสลดนะเว้ย